สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันพันโหดครับ พามาดูความโหดของ หจก.ฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ ที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับที่เห็นนี่คือรถขุด SANY เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ ที่มีป่าเจาะ เป็นผู้ควบคุมดูแลนะครับพาดท่าติดลมครับ เดี๋ยวมาดูการกู้ขึ้นครับโดยโกเบ เอส เค สองร้อยป่าเล็กเป็นผู้ควบคุม ได้นับไปบ่จักหลุมแล้วเจ้า อาเบียว่ายี่สิบกว่าแล้วอาจารย์มา <laughs> เจาะเอาขึ้นไปแล้วครับ เตรียมตัวดึง เตรียมตัวนะครับ ขึ้นหรือเปล่าโอ้ดึงครับดึงดึง ดึงไปแล้วครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้สลิงสุดแล้วครับ สลิงสุดก่อนครับ เอาเอาดึงดึง ดึง ดึง ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ ยังมุดอยู่ยังมุดอยู่ สวิงตัวกลับมา ดันขึ้นไปโอ้โอ้โอ้ลงอีกแล้วโอ้ ปาจอปาจอ โอ้ยังยังยัง โอ้ เอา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 ไปไป รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับ โว้ สุดยอด โอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ โอ้มาไกลเลยนะ มาไกลเลยครับ สี่ช่วงตัวครับ เนี่ยสี่ช่วงตัวมาอยู่ตรงนี้
เจ้าพูดอาจารย์ตกได้ได้ครับ ไรรอบผมน่ะ
อ้าวปลดสลิงครับ
คันไปเอานี่ต้มนี่แล้วนี่เพราะว่ามันเป็นเลือดแล้ว
หนุ่มเบียร์
เนี่ยมึงเนี่ย
เดี๋ยวไปย่างไปเอามึงไหนเดี๋ยว
เออเดี๋ยว
ย่างพี่
โอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอดสุดยอด
เออ
<laughs>
ครับครับ
เออไอ้ มึงสิ ฉันเชียวสิย่างเข้าไปดึง
โอ้ว่าไรหรอก ยางก็ไม่กำลังเลย
เดี๋ยวไปย่างไปดึงขนาดก็ก็ได้
เอามาของกู
เออไปเอาไม้มาก็ก็ได้
เออ
ให้ไผไปเอาไหม
ต้นต้น ต้นเอาไอ้อันนี้ออกไอ้นี่
ให้ ให้โกเบไปเอาไหมติ
เออ
เอาละครับโกเบจะไปหาไม้มาให้ แล้วป๋าเจ้าก็จะค่อยบุกต่อเข้าไปข้างใน ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วสั้นๆครับผมตี๋เล็กสายมันพันโหด สวัสดีครับ